สนับสนุนโดยท็อปคอนเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้นะครับเรามาที่แมคโครนะครับตั้งอยู่ที่แจ้งวัฒนะนี่เองครับบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนร่วมกับกรมปศุสัตว์เดินหน้ายกระดับความปลอดภัยสร้างความมั่นใจสินค้าเนื้อสัตว์คุณภาพตรวจสอบแหล่งที่มาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำท่ามกลางสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ย้ำตรุษจีนปีนี้สังเกตสัญลักษณ์ปศุสัตว์OK ที่แมคโครได้รับรองคุณภาพแล้วทุกสาขา
โครงการปศุสัตว์OK นะครับก็เป็นโครงการที่กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการมาประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกซื้อนะครับสินค้าปศุสัตว์โดยเฉพาะเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่นะครับเนื้อโคนะครับไข่เป็ดไก่ไก่นะครับ ที่ว่าปลอดภัยเนี่ยจะเลือกซื้อยังไงนะครับ เราก็ได้ให้ตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์OK นะครับซึ่งตราสัญลักษณ์นี้เนี่ยแสดงว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยมาจากฟาร์มที่เป็นมาตรฐานนะครับและสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับแล้วก็จำหน่ายในตลาดที่สะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือโมเดิร์นเทรดนะครับอย่างที่เรามาที่แมคโครแห่งนี้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าในตลอดสินค้าตรง พวกนี้นะครับต้องมาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับที่ได้รับรองนะครับจากทางราชการนะครับหรือว่าสถานที่นะครับรับรองของไข่นะครับซึ่งกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับรองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ ผู้บริโภคนี่สามารถจะเชื่อมั่นได้ว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ซื้อไปนะครับบริโภคเนี่ยปลอดภัยแน่นอนโดยเฉพาะช่วงตรุษจีนเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับที่มีตราปศุสัตว์OK ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน แห่งครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการกรมปศุสัตว์ก็ได้ให้ความกรุณากับแมคโครนะคะ เราก็มีสินค้าที่ขายเกี่ยวกับเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนี่ยปีหนึ่งสี่แสนกว่าตันนะคะ ต้องถือว่าเป็นที่ที่ ขายเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าเราเป็นทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็คนที่เอาไปซื้อทานใช้ในครอบครัว นั่นเรื่องของความปลอดภัยสุขอนามัยเป็นเรื่องที่แมคโครให้ความสำคัญมากๆ ปกติเราก็ขายเยอะอยู่แล้ว แต่ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราก็คาดว่าการซื้อขายสินค้ากลุ่มนี้จะมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องสำคัญ ปีนี้ตรุษจีนน่าจะคาดหวังว่าการเติบโตของสินค้ากลุ่มนี้ขึ้นถึงประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเอ่อเราเชื่อเราเราทำการวิจัยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับเราเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ อันนี้ทุกคนรับทราบดี แต่ว่าเรื่องของการไหว้ตามประเพณีทุกคนก็ยังทำอยู่นะคะ เราก็คาดจริงๆว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เป็นการคาดการณ์ที่เยอะ ถ้าเทียบปีก่อนๆที่ตรุษจีนปีก่อนหน้า แล้วก็ปีถัดไปที่ไม่มีโควิด อาจจะโตขึ้นได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ปีนี้การคาดการณ์ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นระดับที่ ค่อนข้างจะธรรมดานะคะ ไม่ได้เยอะมากค่ะ
นอกจากความปลอดภัยในด้านอาหารสด ผักสดแล้ว แมคโครได้นำสินค้าต่างๆ มากกว่า สามพัน รายการ มาร่วมจัดโปรโมชั่นในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนมาณที่นี้นะครับ ที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณตู่ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยท็อปคอนเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ